คิดว่าในยุคปัจจุบันเนี้ย กฎหมายคุ้มครองครอบครัว ระบบครอบครัว ควรจะมีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นประโยชน์ สำหรับมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ซึ่ง กลไกครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ หลายๆแง่มุมที่ ในช่วง ชีวิตประจำวันนะคะ ครอบครัว และบุคคล และกลไกครอบครัว และซึ่ง สังคมถูกกำหนด กระทั่ง ปัจจุบันนี้มี ความหลาก หลายทางด้านความคิด มันชี้ชัดว่าระบบการศึกษาค่อนข้าง ปล่อยวางกับการ ดำเนินไปของ ทัศนคติความคิดความอิสระทางความคิดมากเกินไป ความฉลาดเป็นสิ่ง